ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นด้านหลังของเรานี่ก็คือต้นอินทผลัมทั้งนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเดินชม
ค่ะ
แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ของพี่แก้วตาก็คืออยู่หลังบ้านเลย
อยู่หลังบ้านค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ติดถนนด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ การสัญจรไปมาสะดวก มีสวนอยู่หลังบ้าน
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่แก้วตาพาเราไปชมนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณ
ได้ค่ะ ค่ะ
คือที่เรายืนอยู่ทั้งสองข้างทางตรงนี้เหมือนกับจะมีการแบ่งพื้นที่ตรงนี้พี่แก้วตามีการแบ่งพื้นที่ยังไงคะ
ก็จะมีการแบ่งพื้นที่ก็คือให้ทางน้ำอินทผลัมเพราะน้องอินทผลัมเขาจะบริโภคน้ำปริมาณเยอะชอบน้ำมากค่ะ
เขาชอบน้ำใช่ไหมคะ ก็จะมีเหมือนเป็นคูน้ำอยู่
ใช่ค่ะก็คือจะได้สะดวกต่อรากเขาดูดน้ำเราไม่ต้องให้น้ำเยอะเพราะว่า
ค่ะ แต่ ค่ะ
ค่าน้ำหรือการที่ให้น้ำเนี่ยเราก็เสียค่าไฟฟ้าเยอะก็เลยมาคิดทำรางทำร่องให้เขา
อ๋อ
เพื่อที่ว่าจะให้เขาดูดน้ำเองโดยที่ว่าลูกจะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอินทผลัมให้น้ำไม่เต็มที่ลูกจะเหี่ยว
อืม
เพราะว่าแม่เขาจะดูดลูกน้ำจากลูกไปเลี้ยงต้นแม่เพราะว่าพืชอินทผลัมเนี่ยจะเป็นพืชที่เห็นแก่ตัวมากคือเขาจะสลัดลูกทิ้งเพื่อเอาตัวเองรอด
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเขาก็จะดูดจากน้ำจากลูกของเขาเอามาเลี้ยงลำต้นก็ทำให้ลูกเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าทั้งตรงเหมือนตรงกลางแปลงเนี่ยนะคะ ก็จะมีน้ำแล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือต้นที่โตเต็มที่หรือยังคะ
ก็เต็มที่แล้วค่ะตอนนี้ก็คือว่ามีลูก
ค่ะ
ทุกปีแล้ว
มีลูกทุกปี
ค่ะให้ผลผลิตทุกปี
ค่ะ เขาให้ผลผลิตนี่ตลอดปีไหมคะ หรือว่าช่วงไหนบ้าง
ก็ประมาณเดือนกุมภานี่ทางสวนชลาวันนี่ก็จะออกเต็มที่กุมภาก็ผสมเกสรเสร็จก็ประมาณถึงเดือนมีนา
ค่ะ ค่ะ
โน้มกิ่ง แต่งลูก
ค่ะ
แล้วก็ห่อถุง
ค่ะ
ก็คอยดูบำรุงดูแลไปจนกว่าจะถึงเดือนมิถุนาก็จะได้ผลผลิต ที่ได้ชิมกันบ้างเป็นบางส่วนและกรกฎานี่ก็คือจะขาย100%ค่ะสุก100%
โอ้อันนี้มีผู้มารับซื้อถึงที่นี่เลยไหมคะหรือว่าเราส่งขายที่ไหนบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมี แม่ค้า มารับซื้อ แม่ค้าก็จะมารับส่วนหนึ่งไปขายที่ตลาดแล้วก็มีโรงงานมารับ
ค่ะ
ไปที่ ตลาดไทย แล้วก็ขายหน้าบ้าน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเปิดขาย
เปิดขายหน้าบ้านราคาต่อกิโลกรัมนี่เราขายราคายังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีตามเกรดค่ะ
ตามเกรดด้วย
ตามเกรดค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกรด A นี่ก็จะประมาณ 400ถึง500 B ก็350
ค่ะ ค่ะ
เกรด C นี่ก็ประมาณ70ถึง100แล้วแต่ว่าขนาดของเกรดของไซส์ของลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีหลายขนาด
ค่ะ ของที่นี่นี่ก็คือเป็นอินทผลัมแบบทานสดนะคะ
ใช่ค่ะมีทั้งทานสดและก็ทานสุกค่ะ
ทานสดแล้วก็ทานสุกนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนเป็นอินทผลัมที่แบบอบแห้ง
ใช่ค่ะ
นะคะ ของภาคใต้เขาก็จะอบแห้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ความพิเศษของที่นี่ทานสดเนี่ยรสชาติหรือว่าความน่าสนใจของเขาอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะมีรสชาติหวานกรอบค่ะ
ค่ะ
หวานกรอบอร่อยติดฝาดนิดๆค่ะ
ค่ะ ติดฝาดนิด
คือทุกอย่างอินทผลัมนี่ก็ ถ้าทานติดฝาดนี่ก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ๆค่ะ
ถ้าทานหวานมากก็ไม่แนะนำให้ทานวันละเยอะๆ
ค่ะ
ถ้าติดฝาดนี่จะดูแลลำไส้
ค่ะ เขามีเรื่องสรรพคุณช่วยในการดูแลร่างกายด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะดูแลลำไส้
นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะวิธีการดูแลอินทผลัมค่ะพี่แก้วตาคะ
ค่ะ
ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็บำรุงให้ปุ๋ยให้น้ำ
ค่ะ
ค่ะส่วนมากอินทผลัมจะชอบก็คือต้องการแคลเซียม
ค่ะ
ผลผลิตจะออกมาหวานโดยธรรมชาติเราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งหวาน
ค่ะ
ก็คือปุ๋ยขี้ไก่แกบเราก็จะใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
คือจะได้แคลเซียมจากปุ๋ยขี้ไก่มาเป็นรสชาติหวานแล้วเราทางสวนเราก็จะเพิ่มเกลือหวาน
ค่ะ
เพื่อให้ผลผลิตเนี่ยหวานกรอบ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นผลผลิตนะคะก็คือลูกเขาเนี่ยอยู่ที่ต้นนะคะเหมือนแบบกำลังออกลูกแล้วค่ะแล้วก็นี่อีกประมาณกี่เดือนคะถึงจะเก็บผลผลิตขายได้แต่ว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะพาไปชม ผลผลิตที่พี่แก้วตาเนี่ยเก็บไว้นะคะทีมงานชิมเรียบร้อยแล้วด้วย
อันนั้นถ้าฟิตเอาไว้อินทผลัมฟิตได้เป็นปีๆ2 ปีใส่ห้องฟิตเอาไว้ได้ก็ทานได้ตลอดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเขาจะเปลี่ยนจาก ผลกรอบมาเป็นผลสุกคือจะมีรสชาติหวานอย่างเดียว
อืม ค่ะ
แต่ถ้ากินผลกรอบจากต้นก็คือผลสดจากต้นนี่ก็จะมีรสชาติหวานกรอบแล้วก็ติดฝาดนิดๆแต่ถ้าไปน็อกตู้เย็นไว้อย่างนี้ก็คือจะสุก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากินในระหว่างที่แช่ฟิตไว้ก็คือเขาจะมีความแข็งความกรุบกรอบนิดหน่อยแล้วก็หวานหวานนำไม่มีฝาด
ค่ะ อืมค่ะแล้วเวลาที่ลูกเขาออกมาแบบตามกิ่งแบบนี้แล้วอะค่ะเรา
ค่ะ
ต้องดูแลอะไรเขาเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าต้อง เห็นมีมัดกิ่งเอาไว้ด้วยอันนี้คือยังไงคะ
ก็จะดูแลโดยการใส่มุ้งค่ะใส่มุ้งกัน แมลงไปต่อยลูกเขา
อืม
ค่ะแล้วก็ใส่ถุงคลุมเพื่อให้ลูกเขามีผิวสวย
ค่ะจะใส่ถุงคลุมหรือว่าทำมุ้งนี่ตอนไหนคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้แต่งลูกเสร็จแล้วก็
อันนี้คือแต่งลูกเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะก็จะใส่ถุงแล้ว
ค่ะอันนี้คือเตรียมใส่ถุง
ก็เรา ใช่ค่ะเดี๋ยวเตรียมขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมใส่ถุง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องของศัตรูพืชค่ะพี่แก้วตาค่ะเขามีปัญหาหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมคะที่จะคอยมารบกวนเขาอะค่ะ
หน้าฝนก็จะเป็นเชื้อรา
ค่ะ
คือด้วงศัตรูพืชนี่ก็คือด้วงเป็นหลักเลยด้วงแรดด้วงงวง
ค่ะ
ด้วงสาคูก็คือด้วงนี่จะมาอันดับหนึ่งเลยคือดูแลค่อนข้างยาก
ค่ะ
ก็คือทางสวนก็จะมีการปรับปรุงใช้ตอนนี้ใช้หลักๆเลยก็คือใช้น้ำส้มสายชูฉีดด้วงจะตาย
อื ใช้น้ำส้มสายชู
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือใช้น้ำส้มควันไม้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อน ปี63นี่จะใช้ยาฆ่าด้วงแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของน็อก <laughs> เหม็นมากก็เลยต้องใช้
ค่ะ
ธรรมชาติบำบัดก่อนหาวิธีไปเรื่อยๆปรับไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นวิธีที่เราเรียนรู้เองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เรียนรู้จากด้วงเพราะว่าลองจากด้วงที่เราเอามาใช่ไหมคะ
ลองเองทดลอง ค่ะ
แล้วก็มาใส่น้ำส้มสายชู
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ถึง5 นาทีก็ด้วงตาย
ค่ะ
ก็เลยมีความแนวคิดว่าน่าเอาไปขีดก็คือว่าไม่ทำร้ายต่อพืช
ค่ะ ค่ะ
น่าจะลองเป็นขั้นตอนต่อไปเพราะตอนนี้ได้เริ่มลองแล้วว่าเขาตายภายใน5 นาที
โอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นกรรมวิธีนะคะที่พี่แก้วตาคิดค้นขึ้นมาทักทายคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะคุณยานิพาพัฒน์ชินราฝนตกมานิดเดียวค่ะภาพเสียงชัดเจนดีค่ะที่นี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะคุณชาญอ่อนสำลีค่ะจากเบอร์ลินเยอรมันมาแล้วนะคะสวัสดีครับคุณนิสหน่อยที่เมืองเบอร์ลินสัญญาณภาพและเสียงชัดเจนดีมากเลยนะครับคุณยุพินค่ะสวัสดีค่ะนิสหน่อยและทีมงานประชาสัมพันธ์ดงป่าคำชัดค่ะคุณสมทรงบุตรวงศ์ค่ะสวัสดีคุณนิสหน่อยและทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรทุกท่านนะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ร่วมพูดคุยทักทายกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพา ไปชมผลผลิตนะคะที่พี่แก้วตาเก็บไว้ให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผลผลิตเขากำลังอยู่ที่ต้นอยู่ <laughs> อยู่ที่ต้นนะคะแล้วก็ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะแต่ว่าที่พี่แก้วตาเตรียมไว้นี่ก็คือเป็นผลผลิตที่เก็บเกี่ยวไว้แล้วอันนี้ ผลผลิตที่จะไปชมนี่เก็บเกี่ยวมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่แก้วตาคะ
ก็ ชนปีพอดีค่ะ
ชนปีพอดี
<laughs>
<laughs> แต่ผลนี่ก็คือแช่